สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร FC ของอีหลาน้อยอาอายสกุณาพรเสียงวิหก FC ของคุณยากำมาแล้ว Channel อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณยานะคะ กดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้คุณยามี อ๋อ วันนี้ตรงกับวันที่ 13 นะคะ วันที่ 13 ธันวาคม 2566 มื้อแลงนี้อีหลาน้อยสิแสดงอยู่อำเภอหนองสองห้องงานงิ้วจังหวัดขอนแก่นนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาน้อย กับทีมงานเสียงวิหคเนาะค่ะเนาะกับพ่อจ๋า คลิปนี้คุณยายมีความน่ารักความดื้อแสนซนของอีหลาน้อยอีกแล้ว กับพ่อจ๋า คือดื้อแพ็คคู่ ป้าอ้อยนี่สิเป็นลมอยู่แล้วบ่ชนะแต่สิคุบ ไปแกล้งกำนันแพโดนกำนันแพแกล้งคืนแต่อีหลาน้อยสามารถเอาตัวรอดได้ไงพี่น้องฉลาดฉลาด คือไปยิงอีหยังเพิ่นนี่แหละที่เพิ่นมักยิงนั่นแหละกับพ่อจ๋าเขาเจ้าเอิ้นหยังสเปรย์สเปรย์สายรุ้งอะไปยิงใส่กำนันแพกำนันแพก็เลยไล่คุบไล่ก็เลยคุบทันอัดเข้าไปไว้ในประตูหน้ารถอัดประตูใส่หน้ารถบัสไว้ แล้วก็ล็อกไว้พร้อมกำนันแพเรารู้ผู้เดียว เวลาเราใส่เราสิมีเทคนิคการปิดประตูของเราโดยที่คนอื่นเปิดไม่ได้ <laughs> เราก็เซฟเราดีดีเราก็อัดอีหลาน้อยไป พ่อจ๋ามาซอยเพิ่นก็แท็กทีมกันดีดีพ่อจ๋าเพิ่นแต่ก็เป็นสีสัน คือถ้าอยู่แบบเนี้ยมันน่าฮักความที่พ่อจ๋าอีหลาน้อยแท็กทีมพ่อจ๋าเห็นกำนันแพเอาลูกสาวยัดเข้าไปนั่นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยลูกสาวทันที <laughs> แต่พ่อจ๋าซอยได้แหละ แต่อีหลาน้อยแก้ไขสถานการณ์ก่อน พ่อจ๋าพยายามเปิด ไม่รู้ว่าเป็นคอนเทนต์หรือยังไงหรือพ่อจ๋าเปิดไม่ได้จริง ๆ แต่ด้วยไหวพริบของอีหลาน้อย แต่คุณยาบอกว่ามันบ่ได้ตั้งใจอะอาจจะเป็นมุกสดๆที่สามารถเล่นกันได้แบบ <coughs> แบบรู้ใจกันนะพอกำนันแพปิดอีหลาน้อยประตูนี่เปิดบ่ได้เด้อีหลาน้อยก็เปิดบ่เป็นว่ามันเปิดแบบใดลงประตูข้าง <laughs> ฉลาดแฮงคือฉลาดมาก คลิปนี้ต้องยกโป้ให้เลย พ่อจ๋าเพิ่นก็สิพยายามมาซอยลูกเพิ่นแหละ ความขี้ดื้อแล้วก็บอกว่าลูกอะดื้อจักดื้อได้ไผพ่อจ๋าว่าสิเอาอีหลาน้อยมาเป็นนางเอก แต่พ่อจ๋าพาอีหลาน้อยแก่นเสี่ยว <laughs> ถ้าลูกไม่ได้เป็นนางเอกที่หวานพ่อจ๋าก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่า ลูกโคลนนิ่งมาจากพ่อจ๋าโดยเฉพาะเลย โคลนนิ่งมาจากพ่อจ๋าตรงๆเลย บ่ต้องไปสงสัยหรอกว่าได้เป็นบ่น้อนางเอกนี่ก็ที่ได้เป็นนางเอกแบบ แก้มตลกแก้มเชี่ยวๆเหมือนพ่อจ๋านั่นแหละค่ะ เป็นตัวโกงแบบแก้มตลกแต่ก็น่ารัก คือเป็นสีสัน คือมันบ่เบื่อไหมพี่น้องพูดได้ทุกมื้อแล้วก็มีอหย่างที่ให้เฮาส่องตลอด คลิปนี้ขอบคุณ จากสาวอ่อยนะคะ คุณย่า หลอยออกมาหน่อยนึง <laughs> คือมันเป็นคลิปที่น่าฮักน่าแพง เป็นคลิปที่สร้างสีสันให้อย่างแฮงเลยเฮาไปเบิ่งค่ะว่าความแก่นเซียวของพ่อจ๋าความเป็นพระเอกขี่ม้าขาว มาช่วยลูกสาวและความมีไหวพริบปฏิภาณอันนี้มองดู ที่ความแก่นแก้วน่ารักและความมีไหวพริบของอีหลาน้อยนะคะว่าอีหลาน้อยมีความแก่นแก้วขนาดใดไม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
อะไรลูกได้ไหม
ดูให้พ่อดูดิให้พ่อดูเอาไหมเนี่ยพ่อดูก่อน
ทั้งลูกทั้งพ่อวุ่นวายสิบหายเลยลงแค่เดียว
มันไม่ใช่ดูเนี่ยมันคืออะไร
โอ้โอ้ อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยลูกไม่ได้ผลเลย
มันก็เป็นเส้นเลย อะไรเนี่ยเส้น
เก็บไปเพื่อนแม่บัน
เอาน้ำโคกกูขึ้นมาเดี๋ยวนี้
น้องอายช่วยพ่อจ๋า
เจอกูแน่ลูก พ่อลูกพูดเดี๋ยวมึงเจอกู แรงเจอกูแน่ พ่อลูกพูดดิ
เอาขึ้นรถบัส
ตาย ตายแท้
มาลูกพ่อมาช่วยแล้ว ลูกออกรูนี้มา
พ่อมาช่วยแล้วอ่ะ
นี่กับก็ดี
เอาไปบอกเขาแค่ไหมแจ๊ค
มึงเปิดประตูรถให้ลูกกูเดี๋ยวนี้เลย
เปิดเอาสิ
ลูกเปิดข้างในสิ นี่ตรงนี้นี่ ตรงไหนนะ เย่รถหนักลูก แค่ไหนเนี่ย
เอาสิ เบิ่งสิเปิดอะไร นี่ ว่าอะไรเกิดมึงมานี่สิเปิดอะไรบ้าง วิธีนี่ มือหานิ้วนี่ ยกเข้าไป ไม่จบดึงดึงดึงแห้ง ดึงแห้งนั่น อยู่นี่
เราเมีย จับลิง
เย่รถหนักลูก
เอาสิ บ้างสิเปิดอะไร นี่
ไปแล้ว
ว่าอะไรเกิดมึง
มานี่สิเปิดอะไรบ้าง วิธีนี่ มือหานิ้วนี่ ยกเข้าไป ไม่จบดึงดึงดึงแห้ง ดึงแห้งนั่น อยู่นี่
เรา